ขึ้นไลฟ์นานแล้วค่ะ สวัสดีสี่คนดูค่ะ สวัสดีสามคนดูค่ะ สอยไหลไว้ตำสาดกันค่ะ ตำสาดไว้ปูนั่งเล่น ปูนอนเนาะค่ะ หรือเอาไว้ตอนรับแขกเนาะค่ะเผื่อแขกมีแขกมาบ้านเนาะค่ะ สวัสดีสี่คนดูจ้า
แม่ลูกปวดท้องนอน
คือแบบปวดท้องนอนมันมีอยู่ใส่หมก
มี
เดี๋ยวลูกแป๊บนึง
อยากนอนตอนนี้
นอนเล่นอยู่นั่นแหละแป๊บนึง
ไม่นอนเห็นแล้วนอนอยู่แล้ว
ไปอาบน้ำก่อน ไป
เนี่ยนอนก่อน
น่ะ จะเกี่ยงแม่ทำไมแม่ไลฟ์สดอยู่ สวัสดีสี่คนดูจ้า ค่ะ ค่ะ ทานให้อร่อยด้วยจ้า แซ่บๆค่ะ เดี๋ยวทางนี้ไก่จะลงไล่แล้วเนาะค่ะ อีก2 นาทีค่ะ ก็จะลงไล่แล้ว ไม่ได้โอนเงินเข้าตู้ <laughs> เงินเบิด เงินเบิดโอนบ่ได้ช่วงนี้ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่ยังไม่ได้ลงไลฟ์เลย สวัสดีสองคนดูจ้า สวัสดีสองคนดูค่ะ สอยไหลไว้ตำสาดกันค่ะ ยังไม่ได้โอนนะวิทย์ผู้ใดล่ะ ยังไม่ได้โอนไลฟ์สดยังไม่ได้ลง ยังไม่ลงไลฟ์สดอยู่เลยไม่ได้โอนแม่นผู้ใดผู้ประจักษ์มาเห็นเงินหล่น <laughs> ส่องมา ผู้ใดผู้มาเติมเงินเห็ดเงินหล่นมา ยายตุนพอเงินมาบัดเนี่ย ที่ว่ามาลนอยู่ผีบ่แม่นเด้อบ่เห็นจักคนเนาะ เออเขาก็เห็นข่อยบ่ได้หันเบิ่งซ้ำเออจะว่าเขาเอาแล้วเลยเด้อเนี่ย <coughs> ว่ามาลนอยู่ผีพะนะมาจกอยู่ผีมาลนอยู่ผีโอ้ยบ่เห็นดอกเด้อเงินน่ะเอาไปหยังเนาะแต่ข่อยเก็บเห็นอยู่แบ่งพันอยู่โรงเรียนข่อยยังบ่เอาเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่จ้า